รุ่นเดียวว่าเห็น อ้าว ถ้าเห็นหยังเนาะพ่อกับลูกนี่เนาะ
เอ้ย ทัน
เจ้าท่านโอ้
กินมักทันกินมักทัน เออ
เอ้า
มาจะไปหาปลา
มาแต่ใส่มันหนึ่งนี่คือว่าเห็น
มา หาปลาทั้ง
โอ้
ใส่เบ็ดไว้แล้ว
ใส่เบ็ดไว้แล้ว
เดี๋ยวก็ไปยำเลี้ยงปลานี่ได้แท้
เอ้าบักท่านคือมีหลายแบบแท้เนี่ยคือตั้งหน่วยใหญ่ก็มี หน่วยน้อยก็มีคือนี่เอ้ามันผมก็สังเกตเบิ่งเนี่ย
อันนี้ตอนมา
โอ้ตอนเรา
ตอนมา
เออ
ตอนมาทาบใส่
เขาทาเขาทา
มีสามมันมีสามรส
สามรสโอ้
มีอันใหญ่แล้วก็อันหวานแล้วก็บักทันบ้าน
นี่ครับเบิ่ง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 บักท่านหน่วยใหญ่ อันนี้ เพิ่นหาเจ็บเอาเจ็บกินข้างล่างมาเด้จังเสียบ
อันนี้ไหนสิ
บ่แม่นอันนั้นอีหยังจ๋อบุ
อันนั้นกระแต
กระแตโอ้มีฮอดกระแต
กระแต
ฮะ
มันไม่สวยมัน
ในมันเห็นปูเลยบ่
ฮะ ไร
รอยปู
นี่
เอ้ยใส่
ไปปลูกนี่
เอาซุมนี่ไปปลูก
หน้าไปสวนไงอุดมสมบูรณ์
เอา
อันนี้ก็กระแตกันเจาะเอา
กระแตกระแต
บ่สมบูรณ์ยังได้น้ำก็หัวจิต
น้ำกูท่วม
ท่านได้แห้งอยู่นี่ หัวจิต
น้ำบ่ทันได้
น้ำ
เดี๋ยวไปง่ายหัวก่อน
โอ้เอาใหญ่งัว ใหญ่งัวกวน บ่ต้องเอาเข้าห่มละมื้อนี้โอ้ยมันอากาศเย็นอากาศหนาว
ลมพัด
เออ
พัดต้อง
ใหญ่ลัก ใหญ่ลัก เอองัวงามเพิ่น อู้น
นี่ก็
เอ้ยโอ้บักท่านไว้ไง <laughs> เอาจังมากินไหมจังมาเจ็บ เอา เพิ่นย้ายงัวเพิ่นย้ายงัว โอ้นทั้งๆพุ่นละว่าแม่นคู่น้อยตีเพิ่นมาแล้วเนี่ย
มาเดี๋ยวพ่อ ไปกวนยังอีก คือดังติ้ง
สีแดง
อีกแล้วเอาอีกแล้ว
สีแดง
เอาอีกแล้ว รถถึกมังว่าวันนี้
ขยายขยาย
ก็ไปกดถึกมังว่า
ไปขึ้นไปเทิง เถียง ไปไปไป
น้ำอะไร
เขาเอิ้นน้ำไม่ยหลับ หญ้าไม่ยหลับ เอาครับ ต่อไป อยู่เทิงเถียงเพิ่นพุ้นละ เถียงนาเพิ่น